Kalamazoo ตอนที่ สิบสาม ที่เขียนวันเดือนปีย้อนหลัง ก็อยากให้ตั้งข้อสังเกตว่าเดือนตุลาคมของปีที่แล้ว วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีที่แล้วทำไมมาตรงกับวันที่ของเดือนกรกฎาคมปีนี้ เพราะตั้งแต่วันที่หนึ่งคือวันพุธ ผมเดินทางวันอาทิตย์ที่ห้า และจะเล่าต่อไปนี้คือวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ก็ตรงกันแปลกนะ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ไปเยี่ยมบ้านเก่าของคุณแม่โรบินส์ แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นบ้านของหลานพ่อเลี้ยงของโรบินส์แล้ว พ่อเลี้ยงเขาชื่อดิก สามีใหม่ของมัม ผมเรียกท่านว่าแดดดิก ท่านมีลูกชายคนหนึ่ง ซึ่งชื่อเดียวกับท่าน แต่เป็นจูเนียร์ และมีลูกสาวชื่อเพนนี ลูกทั้งสองเกิดจากภรรยาเดิม เพนนีแต่งงานกับโรเจอร์ มีลูกชื่อแอนจี้ แดดดิกตายลง บ้านก็เป็นของมัม แต่พวกเขามีสัญญากันว่า ถ้ามัมเสียชีวิตลง บ้านจะต้องตกเป็นของลูกแดดดิก เพราะท่านสร้างบ้านของท่านเองทั้งหมด ดังนั้นเพนนีจึงได้ครอบครองบ้าน ผมก็เคยไปนอนหลังจากมัมล่วงลับไปแล้ว เมื่อไป Kalamazoo ครั้งหนึ่ง เมื่อโรเจอร์ตาย เพนนีแต่งงานใหม่ แล้วย้ายไปอยู่กับสามีใหม่ ลูกที่ชื่อแอนจี้จึงได้ครอบครองบ้านกับลูกๆและสามี วันนี้ต้องถือว่าเป็นวันแห่งบรรดาหมาทั้งหลายทั้งปวง ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรบ้าง โรบินก็นำโบโบมา ที่บ้านแอนจี้ก็มีไม่รู้ว่ากี่ตัว นับไม่ถูก แต่จุดเด่นก็คือ ลูกหมาพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้วัยสิบเดือน แต่ตัวเท่าลูกม้าแคระเห็นจะได้ แอนจี้ขึ้นขี่ได้ มันแข็งแรงมาก ยากที่จะบังคับ ต้องใช้หัวเข่าหนีบไว้ แล้วดึงโซ่ด้วยจึงจะเอาอยู่ แล้วจึงเอาไปขังกรง ให้มันร้องโหยหวนให้ฟังตลอดการเยี่ยมเยียน ขากลับบ้าน ยังแวะไปบ้านเวนดี้ พบกับหมาตำรวจของไบรอัน สามีเวนดี้ มันชื่อรูดี้ และหมาของอีกครอบครัว ซึ่งชื่อแฮงค์ ผ่านเรื่องสุนัขสุนัขไปก่อนนะ บ้านของมัมเปลี่ยนไปมากทีเดียว แต่ก็มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างหนึ่งก็คือ มุมนั่งดื่มเบียร์ ซึ่งสามีภรรยาคู่นี้เป็นคอนักดื่มทีเดียวล่ะ และมีท่าลงเรือใหม่ สมัยเมื่อมัมยังอยู่ มันเป็นคล้ายๆแพ ลงไปนั่งเล่น ยืนชมทะเลสาบ ฟังเสียงคลื่นลม ชมนกชมไม้ด้วยความสงบ มีสมาธิ สุขุมคัมภีรภาพ สามารถเป็นนักคิดนักเขียนก็คงได้ถ้ามีพรสวรรค์ ปัจจุบันมีแต่ความครื้นเครง ก็ดีไปคนละอย่าง ชอบแบบไหนกันล่ะ หมายเหตุ ตอนนี้เอามาลงซ้ำ คือผมได้ไป Kalamazoo เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่นำมาลงซ้ำ ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และนำมาลงซ้ำแล้วซ้ำอีกในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ตามคำเรียกร้องและตามคำขู่เข็นของผู้ที่ไม่ยอมแสดงตัว ผมไม่กลัวเลยนำมาลงอีก แซวกันฉันคนรักกันนะครับ โปรดติดตามตอนหน้าครับ Kalamazoo ตอนที่ สิบสี่ วันอาทิตย์ที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เดี๋ยวจะเข้าใจผิดว่าเป็นเดือนกรกฎาคมของปีนี้ เคิร์สตี้ลูกสาวคนเล็กของลินและโรบินส์ รับยายไปเข้าโบสถ์และให้ใบกับผมไปด้วย แต่มีจุดประสงค์ที่จะให้ผมไปเล่นเปียโน ให้บรรดาสัตตบุรุษฟัง อ้างว่าผมได้รับเชิญจากศิษยาภิบาล พอไปถึงก็เข้าไปประชุม คือไปฟังเขาอ่านพระคัมภีร์ แล้วก็อภิปราย ซักถามโต้แย้ง แก้ไขซึ่งกันและกัน ปรากฏว่าคุณแม่ของลิน ซึ่งมีอายุ เก้าสิบสอง ปีแล้ว สามารถอ่านหนังสือพระคัมภีร์ใหม่ได้อย่างคล่องแคล่ว การก็ดำเนินไปประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วทั้งหมดก็พากันเข้ามาฟังพระวจนะ แล้วสวดอภิธรรม หรือพระเวท อะไรก็แล้วแต่ตามความเชื่อความศรัทธา และแล้วก็มีเสียงประกาศว่า Welcome to honorable guests from Thailand. Mister Ong Ampon will play piano for us this Sunday. ไม่มีเสียงตบมือเพราะว่าอยู่ในโบสถ์ เคิร์สตี้ก็พาผมขึ้นไปที่เปียโน ผมเล่นเพลง Amazing Grace เป็นเพลงวัดของชาวสกอต พอผมเล่นเพลงจบแล้ว เคิร์สตี้ก็พาลงมานั่งที่ตามเดิม ไม่มีเสียงตบมือเพราะเป็นพิธีในวัด เมื่อเราออกมาตอนวัดเลิก ท่านศิษยาภิบาลกับภรรยาก็ออกมาจับมือเราทั้งสองคน แสดงความขอบคุณเป็นการใหญ่ แล้วเราก็ออกมาที่ห้องอาหาร ที่บรรดาสัตตบุรุษพากันนำเอาอาหารมาคนละอย่างสองอย่าง ที่เรียกว่า potluck มาร่วมกันรับประทาน คล้ายกับข้าวหม้อแกงหม้อของบ้านเรา อุ่นด้วยไมโครเวฟ แต่อร่อยมากทีเดียว กินกันแบบบุฟเฟ่ เคิร์สตี้บอกว่ามีสมาชิกวันนี้ถึง เจ็ดสิบ คน ต่างก็พากันมาคุยกับเราสองคน ถามคำถามต่างๆ เกือบทั้งหมดเป็นผู้สูงวัย ผมก็เลยหนุ่มขึ้นมาเป็นกอง มาทราบภายหลังว่าเขาได้เตรียมการมานานพอสมควร และลงในอเจนดาของวัดไว้ด้วย เสร็จแล้วเราก็กลับบ้านโดยส่งคุณแม่ก่อน ยังไม่หมดวัน จะเล่าเรื่องไปกินอาหารเย็นกับลินและโรบินส์ เขาพาเราไปกินที่ร้าน Texas Corral อาหารอร่อยเหลือเกิน ปกติอาหารปักใต้มักจะมีรสจัดจ้าน แต่มันถูกปากของเราอย่างยิ่ง ผมกินอะไรก็ลืมชื่อไปแล้ว แต่มีแป้งคล้ายๆโรตี ที่เขาเรียกกันว่าทอร์เตียของเม็กซิกัน ห่อแฮม ไส้กรอก และอื่นๆ แต่ที่แปลก และเราชอบใจกันมากก็คือ เขาจะให้เรากินถั่วคั่วแบบไม่อั้น เอามาวางเป็นถังย่อมๆเลย มันคือถั่วคั่วทั้งเปลือก ถั่วลิสงน่ะ เหมือนบ้านเรานั่นแหละ พอกินหมดก็เอาถังใหม่มาวาง แต่เขามีประเพณีประหลาด กินถั่วแล้ว ต้องเอาเปลือกทิ้งที่พื้น เราก็ไม่รู้เหตุผลของเขาหรอก ถามใครก็บอกว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีของร้าน Texas Corral มานานแล้ว หน้าประตูทางเข้ายังมีถั่วใส่ถัง สองร้อย ลิตรตั้งเอาไว้ ใครเข้ามา ถ้าต้องรอคิวก็กินไปพลางๆก่อนได้ผมอิ่มแล้วแต่รอโรบินส์จ่ายเงินก็ไปกินต่ออีกเรื่อยๆคิดว่าจะโกยใส่กระเป๋าได้หรือเปล่านะก็กลัวเขาจะด่าเอาเสียผู้เสียคนไม่กล้าแม้แต่จะถามโรบินส์เดี๋ยวเขาจะว่ากินแล้วยังคาบอีกหรือยังคิดถึงร้านนี้อยู่เลยพบกันตอนหน้านะครับ Kalamazoo ตอนที่สิบห้าวันนี้เป็นวันจันทร์ที่สิบสามตุลาคมปีที่แล้วแปลว่าเราจะอยู่ Kalamazoo อีกเพียงสองวันเท่านั้นตาม schedule ตารางเวลาที่ได้วางไว้เราได้รับเชิญจาก Violet ลูกสาวของเคิร์สตี้ซึ่งเขาเป็นครูสอนเด็กเล็กที่โรงเรียนอนุบาลในเมืองตายายคือโรบินส์และลินเอาอังกะลุงที่ซื้อไปจากเมืองไทยไปโชว์และก็แน่นอนเราต้องเป็นคนสาธิตเล่นให้เด็กและครูฟังโดยจับกันคนละสองตัวแล้วก็บรรเลงเพลง Mary Had a Little Lamb ไม่ต้องจบหรอกเด็กๆก็ร้องกันเองลั่นๆไปนอกจากนั้นผมก็เล่นคีย์บอร์ดของโรงเรียนซึ่งไม่ถนัดเลยเล่นเพลง Twinkle Twinkle Little Stars ทำไมเล่นไปเล่นมามันกลายเป็นเพลงชาติไทยประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยไปได้ยังไงก็ไม่รู้บังเอิญทำนองมันคล้ายกันเขาจึงจับไม่ได้เพราะทั้งครูทั้งเด็กต่างแย่งกันร้องกลบเสียงดนตรีหมดผมเลยขายผ้าเอาหน้ารอดไปอีกครั้งหนึ่งไม่ถึงกับเสียผู้เสียคนหรอกมันจะเสียก็อยู่ตรงที่ว่าผมมันอั้นฉี่ไม่ไหวเอาละสิเดือดร้อนกันอีกห้องน้ำก็อยู่ค่อนข้างไกลที่ใกล้ที่สุดก็คือห้องน้ำของผู้อำนวยการครูมีอยู่สามคนผมแน่ใจว่าเขาเกี่ยงกันว่าใครจะพาไปหรือใครจะเจรจากับท่านผอ.ไวโอเลตอายุน้อยที่สุดและคงมาเป็นเพียงครูฝึกสอนมากกว่าในที่สุดก็ต้องเป็นพี่ที่อยู่มานานหรือเป็นครูประจำก็จำใจมาพาผมด้วยมืออันเย็นเฉียบแล้วนำไปยังตะแลงแกงเอ้ยห้องของผอ.แล้วรายงานด้วยเสียงอันเครือว่าคือท่านผู้นี้มาจากเมืองไทยเป็นเพื่อนของคุณตาคุณยายของไวโอเลตค่ะก็ถูกขัดขึ้นว่ารู้แล้วแล้วยังไงผมก็ปวดฉี่มากเกือบจะราดบิดไปบิดมาคือเขาอยากจะผู้อำนวยการก็ขัดขึ้นมาอีกว่าอ๋อจะมาพบดิฉันหรือคะเชิญนั่งค่ะโอยแย่แย่ผมจึงตัดสินใจตอบไปว่าขอรับกระผมผมอยากมาคารวะท่านครับแต่ขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมครับท่านเงียบไปแต่พยักหน้าให้ครูที่พาผมมารีบพาเข้าห้องน้ำส่วนตัวของท่านไม่รู้ว่าค้อนผมกี่ตลบหรือไม่ผมก็ไม่สนใจใยดีไม่ฟังเสียงฟังซาวใดๆทั้งสิ้นทำธุระเสร็จแล้วก็ออกมาโอภาปราศัยกับท่านไม่แปลกเลยที่จะได้รับการสนทนาโต้ตอบอย่างเสียไม่ได้แบบเหนื่อยๆท่านคงนึกว่าไอ้นี่มันเชยจริงๆหรือท่านห่วงห้องน้ำก็ไม่รู้ได้ออกมาสมาชิกพากันถามความที่ล่าช้าผมก็บอกเพียงว่าผมคุยกับท่านผู้อำนวยการก็เท่านั้นเองอับอายขายหน้าจริงๆต้องต่อตอนหน้าแล้วล่ะครับ Kalamazoo ตอนที่สิบหกตอนบ่ายของวันจันทร์ที่สิบสามตุลาคมเราไปเดินเที่ยวทะเลสาบมิชิแกนกันหาดทรายนุ่มขาวสะอาดนกชนิดต่างๆร้องกันเซ็งแซ่ มีคนตกปลาเป็นหย่อมๆ ได้คุยกับชาวประมงด้วย ดูทุกชีวิตมีความสุขตามควรแก่อัตภาพ หลังจากนั้นเราก็พากันไปเดินเล่นที่เมืองเก่า ถนนหนทางก็เล็กๆ คล้ายกับที่ญี่ปุ่นเลย มีร้านรวง ต่างประดับร้านเตรียมสำหรับวันฮาโลวีน มีผีปีศาจ แม่มด พ่อมด เต็มไปหมด เราเข้าไปร้านหนึ่ง ขายสมุนไพร มีชาสมุนไพรจากเมืองไทย ลีนอ้างว่าเคิร์สตี้ชอบ เลยซื้อให้เขาเป็นอภินันทนาการจากประเทศไทย แล้วเราก็ขึ้นรถต่อไปยังพัมคินฟาร์ม ไร่ฟักทอง เพราะเขาต้องซื้อเตรียมไว้ทำรูปผีปีศาจสำหรับวันฮาโลวีน มีฟักทองหลายพัน แตงต่างๆ รูปร่างประหลาด กินไม่ได้หรอก เขาเอาไว้ประดับบ้าน เจ้าของพูดเก่ง ต้อนรับลูกค้าก็คุยกับทุกคน มีอัธยาศัยดี โรบินส์ซื้อฟักทองมาผลหนึ่ง ลูกใหญ่เหมือนกัน ตอนเย็นใบกับผมมีหน้าที่ควักไส้ทิ้ง เพื่อเขาจะเจาะตาทั้งสองข้าง และใส่เทียนเข้าไปให้มีแสงสว่าง วันรุ่งขึ้นไปช้อปปิ้งกับลิน ไปเห็นฟักทองลูกใหญ่กว่าที่ซื้อจากฟาร์มฟักทองเมื่อวานอีก ถูกกว่ามาก แล้วก็ไม่ต้องขนมาไกลด้วย เลยบ่นอุบไปเลย ที่จริงเขามีหุ่นผีปีศาจต่างๆด้วย เช่น เครื่องดูดฝุ่นเสียงหัวเราะน่ากลัว สำหรับเด็กและโรบินส์ ยังมีหุ่นไฟฟ้า พอเสียบไฟแล้วมันก็ค่อยๆสูงใหญ่โยกไปโยกมา รูปหลอกเด็กต่างๆนานา เตรียมการสำหรับวันฮาโลวีนเป็นการสำคัญ กลัวผีไปหาใบหนาดมากันผีปีศาจไร้ศีรษะก่อนนะครับ